สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ วันนี้นะคะพาทุกท่านนะคะมาชม Ford EVEREST NextGen นะคะ คันนี้นะคะรถสีสวยมากเลยนะคะ สีน้ำเงินสวยสดงดงามมากเลยนะคะ เดินทางมาติดตั้งแร็คหลังคากับทาง SCR นะคะ คุณลูกค้านะคะได้เลือกถาดนะคะ ทรง อาร์ อาร์ ศูนย์ หนึ่ง สีดำนะคะ ขนาดอยู่ที่หน้ากว้าง หนึ่ง เมตร ความยาวของตัวถาดอยู่ที่ หนึ่งเมตรห้าสิบ คานหนาขาตรงรุ่นติดตั้งโดยไม่ต้องเจาะตัวรถอีกเช่นเดิมนะคะ แร็คหลังคาทรง อาร์ อาร์ ศูนย์ หนึ่ง ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ บอกได้เลยว่าทรงนี้แข็งแรงมากๆ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆนะคะ คานหนาขาตรงรุ่นเหมือนที่เราแจ้งไปนะคะ ติดตั้งง่ายนะคะ คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถติดตั้งเองได้ เรามีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงที่เลยนะคะ ให้ชมนะคะ คานขวางที่เราให้คุณลูกค้านะคะ เป็นคานขวางทรง อาร์ บี ศูนย์ สาม นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องการลู่ลมนะคะ มีฉายาว่าคานขวางทรงปีกเครื่องบินนะคะ เช่นเดิมค่ะ ทางเรานะคะ ได้ทำยางปิดร่องคานด้านล่างและร่องคานด้านบนให้คุณลูกค้าสวยสดงดงามตามภาพที่เห็นเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาแร็คหลังคาสวยๆให้กับเจ้า Ford EVEREST NextGen นะคะ แนะนำทรงนี้อีกหนึ่งทรงนะคะ ที่ติดออกมาแล้วเรียบหรูดูแพงมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะหน้าแข็งแรงแน่นอนตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ แข็งแรงแน่นอนนะคะ อลูมิเนียมที่เราใช้ในการประกอบตัวฐานนะคะ ก็เป็นอลูมิเนียมเกรด billet นำเข้านะคะรวมถึงตัวคานนะคะ ก็เป็นอลูมิเนียมเกรด billet นำเข้าเช่นเดิมนะคะ ส่วนน็อตในการประกอบตัวฐานนะคะ ก็เป็นน็อตสแตนเลสแท้นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามตามภาพที่เห็นเลยนะคะ บอกได้เลยว่าทรงนี้ติด Ford EVEREST NextGen แล้วสวยงามมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ว่ารถรุ่นนี้ติดทรงไหนสวย รถรุ่นนี้ควรติดสีไหนดี ติดแบบไหนแล้วออกมาทำให้รถดูดีนะคะ เรายินดีดูแลนะคะ ยินดีบริการ ยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ฝากติดตามผลงาน SCR ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรนะคะ เรามาอัปเดตให้ลูกค้าได้รับชมรับฟังกันอีกเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ